สวัสดีครับ ขอสวัสดี PFC ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมเดินเข้ามายาป่าแล้วก็เพื่อจะไปตัด ใบ กระเพาะนะครับทุกคน เพื่อจะไปมุงหลังคา ที่ผมทำไว้นะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้เดินขึ้นเขามา ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนาะ แต่ว่า ป่าที่ผมอยู่ณตอนนี้ ไม่ใช่ฝันบ้านเรานะครับ มันเป็นฝันเพื่อบ้านเรานะครับทุกคน แล้วก็ พื้นที่ป่าที่เนี่ย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับ แต่ที่ผมอยู่ตัวนี้ จะเป็น ป่า ไผ่ผาดนะครับทุกคน ไม้ไผ่ผาดเนี่ยมันจะเป็นตระกูลไม้ป่าดิบชื้นนะครับ แล้วก็พื้นที่ฝั่งเพื่อนบ้านเราเนี่ย จะมีร่องรอยสัตว์ป่าให้เราได้เห็นมากกว่าฝั่งบ้านเรานะครับทุกคน ฝั่งบ้านเราเนี่ย สัตว์ป่ารกขนาดลงมานะครับ อ่ะโอเคทุกคน เดี๋ยวเราเดินทาง แล้วก็ ไปหา ใบกระเพาะกันดีกว่า ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับทุกคน ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะ ก็พี่ๆเพื่อนๆก็ติดตามผมไปนะว่าเราจะได้เจอใบกระเพาะที่เราตามหาหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นร่องรอย กวางนะครับทุกคน นี่ เห็นไหมว่ามันมีรอยขุดอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ถ้าเราเจอรอยขุดอย่างเงี้ย เป็นตัวผู้แน่นอนนะครับ มัน ส่งสัญญาอาณาเขตเขานะทุกคน อ่ะโอเคทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ผม เดินเข้ามา ผมรู้สึกว่าไม่มีร่องรอยคนเดินมาก่อนเลยนะทุกคน มันรกทึบ ไปหมดนะทุกคน นี่ โห มองไปทางไหนก็ตันไปหมดนะทุกคน แล้วก็มันจะเป็นดงไม้พวกนี้นะทุกคน นี่มันจะเป็นดงไม้พวกนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ ผมไม่ชอบสุดๆก็คือ มันมีต้นพวกนี้ด้วยนะทุกคน นี่ต้นพวกนี้เนี่ย เวลาเราเดินลุยมันเนี่ยมันบาดมือนะทุกคนเห็นไหม มือผมเนี่ยเป็นรอยหมดแล้วนะทุกคน มัน คือมาใบขอบ เข้ามาเนี่ยทุกคนนี่ ขอบเข้ามาพวกเนี้ย เนี่ย โอ้ขมมากๆเลยนะ ยังไงเราก็จะลองลุยไปข้างหน้านะครับดูซิว่ามันจะมี พื้นที่เปิดหรือเปล่า ไป ครับทุกคน และหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าวุฒไม้ไผ่เนี่ย เขาหากันยังไงนะครับหรือว่า มาเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับนี่ก็คือ ไม้นะครับ ไม้อ่อนพื้นไม้อ่อนปีนี้นะครับทุกคนหน่อไม้ปีนี้นะครับ นี่ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นวุฒไม้ไผ่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะคะ แต่ว่าผมจะไม่มาเอานะครับทุกคนเพราะว่า มันไกลนะ นี่เราก็จะมาทาการ ผ่านี่ ปึ๊บทีเดียวพอทุกคนแค่นี้นะครับ เจาะ เราอยากได้กี่ข้อเราก็เอาไปเลยตามใจชอบของเรานะครับ นี่ผ่าอย่างนี้นะครับ ผ่าลักษณะอย่างนี้เลยนะทุกคน แล้วทำไมถึงเราผ่าแล้วมากลายเป็นวุฒได้นะครับ เพราะว่า ไม้ไผ่เนี่ย มันมีน้ำอยู่แล้วนะครับทุกคน ไอ้น้ำหรือว่าน้ำเนี่ยอาจจะซึมเข้าไปข้างในนะครับทุกคนหรือว่ามันเป็นไอ้น้ำผมก็ไม่แน่ใจ นะแต่วิธีการทำก็คือทำอย่างนี้แล้วก็มันจะมี วุฒ มันจะเกาะลอกๆกระบอกไม้นะครับทุกคน แต่ถ้ากระบอกไหนดีๆเนี่ยได้เยอะเลยนะครับ แต่ถ้ากระบอกไหนอาจจะ ได้วุฒไม่ดีมันก็อาจจะได้น้อยนะครับทุกคนไอ้นี่ก็แล้วแต่เลยนะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก4-5 วัน 5 วัน 6 วันนะทุกคน เราก็มาทาการ ตัด เราตัดจากช่วงบอลนะทุกคนตัดจากช่วงบอลนี้ แล้วก็ผ่าออกมาแล้วก็ขุดเอานะครับ แต่บางทีมันก็ลงไปอยู่ที่ก้นเนี่ยก็มีนะ แต่บางทีมันติดอยู่ข้างๆเนี่ยข้างกับรูไม้เนี่ยมันติดอยู่ข้างในนะทุกคนไม่ใช่ข้างนอกนะครับไม่ใช่ด้านนอกนะด้านในนู่น ก็วิธีการหาวุฒก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ที่ว่ามันมีรู เกิดขึ้นกับมันเองเนี่ย เราไม่ควรจะกินนะทุกคนเพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ อาจจะ กินแล้วอาจจะไม่ดีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคนแต่เขาก็ไม่ค่อยนิยมกินกันนะครับเขาก็จะนิยมกินกาผ่าเอาอย่างนี้นะครับทุกคน ผ่าแล้วก็ทิ้งประมาณ 5-6 วันเขาก็มัน เจาะเอา โอเคครับทุกคนวิธีการหาวุธก็คือประมาณนี้เลยนะ การทำวุธจากไม้ไผ่เนี่ย โอเค ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เจอ ใบกระเพาะแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะ นี่ แต่ว่า ใบอาจจะดีไม่มากนะครับ แล้วก็เป็น ใบกระเพาะที่ใบไม่ค่อยกว้างนะครับทุกคน ใบกระเพาะเนี่ยใบยิ่งกว้างเท่าไหร่เราก็ ยิ่งจะได้มุมราคา ดีเท่านั้นนะครับทุกคน มันจะได้ความกว้างด้วยมันจะได้ความยาวด้วยนะครับ แต่ว่านี่ก็เนื้อจัดผมหาไม่เจอนะ ก็เอาต้นนี้แหละ มันจะได้เท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้นะ ก็คือ การใช้ใบกระเพาะเนี่ยมันก็จะประหยัดเวลาด้วยนะครับทุกคน การใช้ ฝาครอบไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะช้านะครับ แต่ว่าถามว่าอะไรมาทนกว่านะ ไม้ฝาครอบมันจะทนกว่าแน่นอนนะครับไม้ฝาครอบก็ ไม่ต่างอะไรจากใบกระเพาะนะครับถ้ามันโดนควันไฟบ่อยๆนะมันจะทนทานได้นานมากๆเลยนะ เอาโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาตัดใบกระเพาะดีกว่า ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาคัดเอาแต่ใบดีๆนะไอ้ใบที่ไม่ดีเราไม่เอานะครับ เพราะว่า มันระยะทางมันไกลนะทุกคน ที่ว่าไอ้ใบที่เราตัดลงมา ใบไม่ดีนะทุกคน เราก็เอาลงมาด้วยนะครับ เพื่อให้ต้นมันเนี่ยออกใบที่ดีขึ้นนะครับ เมื่อการแต่งทุกคนเราต้องแต่ง นี่ เราก็จะมาตัดอย่างนี้ เสร็จแล้ว เราก็ต้องฉีก ปิดด้านข้างนี้ออกไปเลยนะทุกคนนี่ปิดนี้ ไอ้ปิดพวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับ พอเวลาเราเอาไม้ไปหนีบแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรนะทุกคน มันจะหนักเปล่าๆแล้วมันจะเกะกะ อุ้ย ฉีกออกไปเลยทุกคน แล้วก็ ถ้าเราดูเนี่ยมันจะมีง่านที่ว่ามันเป็นตรงกลางพอดีนะทุกคน มันจะเป็นสั่งกลางพอดีเลย เราก็เลือกฉีดสั่งกลางพอดีเลยนะครับ นี่เพื่อแบ่งเท่าๆกันนะครับ ฉีดออกมาสอง ซีกอย่างนี้นะครับ เพื่อเอาไปหนีบง่ายนะครับทุกคนอย่างนี้เลยนะ ครับทุกคนเราก็จะเก็บผักหวานป่าไปกินด้วยนะทุกคน นี่ ผักหวานป่าก็จะเป็นใบลักษณะอย่างนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลย แต่มันไม่น่าจะเขาไม่น่าจะเรียกว่าผักหวานป่านะครับ มันน่าจะมีชื่อนะครับ นี่นะทุกคนบรรยากาศ รอบๆที่เนี่ยพอเวลาผมขึ้นมาถึงที่นี่นะทุกคน อากาศหนาวทันทีเลยนะ ผมว่าถ้านอนกลางคืนนี่แย่แน่ๆเลยต้องมีก่อไฟแน่นอนนะครับ เพราะว่าลมเนี่ย เย็นมากๆบวกกับต้นไม้ใหญ่นะทุกคน มันก็จะเย็นเป็นเรื่องปกติ นี่เลย โอ้ สภาพป่า อุดมสมบูรณ์มาก นี่ แต่ว่าช่วงนี้ผักหวานป่า ใบอ่อนไม่ค่อยมีนะทุกคน นี่แล้วก็นู่นต้นหนึ่งนะ นู่นต้นหนึ่ง อ่ะโอเคทุกคน ครับทุกคนผมก็ได้เจอกับต้น ปลาไหลเผือกนะทุกคน นี่ ปลาไหลเผือกนะครับ ต้นของมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคน นี่ก็คือใบของมันนะครับ นี่คือใบของมัน นี่ ปลาไหลเผือกเนี่ย ถ้าต้นขนาดนี้เนี่ย ทุกคน หัวมันใหญ่มากๆนะครับ ปลาไหลเผือกเนี่ยเวลาเราขุดลงไปเนี่ย ทุกคนมันจะมี ก้อนหนึ่งก้อนแรกนะครับ แล้วก็ก้อนที่สองเนี่ยคล้ายๆ มันจะเป็นสองลูกกลมๆนะทุกคน นั่นคือเพิ่งจะได้ครึ่งเดียวนะ เราต้องขุดลงไปอีก ขุดลงไปให้สุดรากของมันเลยนะ แล้วก็เอามาดองเหล้านะครับ เอามาดองเหล้าถ้าคนที่ไม่กินเหล้าก็เอามาต้มนะครับ แต่ว่าถ้าดองเหล้ามันจะดีมันจะเก็บไว้ได้นานนะครับทุกคนถ้าเราต้มเนี่ย อาจจะบูดได้นะครับ ถ้าเรามาดองเหล้าไปสัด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 ให้เป็นแผ่นๆเป็นแว่งๆแล้วก็เอามาตากแดดแล้วก็ดองเหล้าถ้าคนที่ไม่กินเหล้าจริงๆก็ ต้มก็ได้นะครับ ต้มแล้วก็ วิธีการต้มนะ เราต้องต้ม ให้ได้3แก้วน้ำอะทุกคน3แก้วให้เหลือแก้วเดียวนะครับ แล้วก็เอาไว้กินเช้าเย็นนะครับ ก่อน ที่เราจะกินข้าวสัก10 นาทีนะครับ เราค่อยๆกินข้าวนะครับ ทุกคนมันจะเป็นยาบำรุงร่างกายอย่างดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะป้องกันโรคไข้ป่าได้นะครับ เพราะว่ามันขมมากๆนะครับ ก็นี่ก็คือมันมีสรรพคุณที่มากไปกว่านั้นผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าสรรพคุณที่ผมรู้มันก็จะมีเท่านี้นะครับ ถ้าคนที่กินแปลว่าเป็นยานะทุกคน กินเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ย เขาก็จะกินข้าวกินปลาก็ได้มากขึ้น แล้วก็ เลี้ยวแรงก็จะดีขึ้นนะครับ ทุกคน มันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่าไปกินเกิน วันละ2 ครั้งนะครับ เพราะว่ายาตัวนี้มันแรงพอสมควรนะ แล้วก็กินถ้าดองเหล้ากินมากินไม่ให้เกินปิดหนึ่งนะครับ เราก็กินเป็นยานะทุกคนไม่ใช่กินเป็นมาวนะครับ ถ้าเราต้มกินก็กินประมาณสัก ปิดหนึ่งปิดกว่าๆนิดๆแต่ทุกคน คือยาตัวนี้มันจะเข้มข้นมากนะ คือการกินยาสมุนไพรเนี่ยผมบอกนะว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงของส้มอะไรของดิบพวกนี้ลาบเลืออะไรพวกนี้ได้มันจะดีนะครับ เพราะว่ายาบางตัวเนี่ย มันจะไม่ชอบมันจะไม่ถูกกับของดิบนะ ยาสมุนไพรส่วนมาก ถ้ามันมีส่วนผสมหลายๆอย่างมารวมกันยาชนิดที่ว่า ยาแรงๆอะทุกคน มันจะไม่ค่อยถูกกับยาฝรั่งหรือว่ายาไอ้พวกของดิบๆของเหม็นคาวอะไรประมาณนี้นะ เขาจะไม่ค่อยถูกกันนะครับ ถ้ามัน ยาตัวแรงๆเนี่ยถ้ามันไม่ถูก กับพวกของดิบๆเนี่ยทุกคน มันจะ กลายเป็นพิษนะ มันจะกลายเป็นพิษแล้วก็มันจะต่อต้านมันจะสู้กันภายในร่างกายเราเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราแย่นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นยาพื้นบ้านนะครับ ก็ มีสรรพคุณเยอะมากนะครับ แต่ว่าเวลาขุดเอาเนี่ยก็เอาเรื่องนะทุกคนลึกมากๆนะ ถ้าเราขุดจอสุดรากของมันเนี่ยมันจะลึกมันจะอยู่ใต้ดินลึกมากๆและที่แปลกนะครับทุกคน ยาชนิดนี้ต้นปลาไหลเผือกเนี่ย มันจะไม่มี รากไอ้นั่นนะ เขาเรียกยังไงอะที่มันแย่ออกไป เล็กๆน้อยๆอะมันไม่มีนะทุกคน มันจะดิ่งลงไปเลยนะ มันจะขุดลงไปถ้าทุกคนไม่เชื่อนะลองขุดดู ขุดลงไปถึงไข่ถือ ลูกกลมสองลูกนะมันก็จะมีรากที่แย่ออกมาอีกรากหนึ่ง มันจะเป็นรากตรงเลยนะ แล้วก็ดิ่งลงไปใต้ดินเนี่ยเส้นหนึ่ง มันทั้งหมดมันจะมีสองเส้นนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อหรือว่าใคร ไม่ เชื่อในพวกผมพูดแล้วกัน ก็รอไปขุดดูนะครับ มันจะต้องมีแน่นอนนะครับถ้าเป็นปลาไหลเผือกนะครับ แล้วก็ปลาไหลเผือกเนี่ยมันมีอีกชนิดหนึ่ง ใบคล้ายๆกับมากนะครับทุกคน ลูกมันก็จะออกแดงๆลูกประมาณนี้เลยนะทุกคน มันเหมือนกันมากนะครับแต่มันไม่ใช่นะครับ อย่าไปกินเด็ดขาดน้ำมะเมานะครับทุกคนนั่นนะ ถ้าเรารู้ต้นปลาไหลเผือกไม่จริงเนี่ยเราอย่าไปขุดโซซิโซห้านะครับมันจะ เป็นอะไรที่ มันผิดพลาดก็ได้นะครับ นี่ก็คือปลาไหลเผือกเลยนะครับโอเคทุกคนก็สรรพคุณต้นปลาไหลเผือกก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ ใครที่ยังไม่รู้ก็ อาจจะรู้นะครับ ถ้าใครที่รู้สรรพคุณมากกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับนี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ตามที่ต้องการแล้วนะ แล้วก็เราก็แบกลงไปอีกทุกคน โอ้ แต่ว่าพื้นที่มันรกนะทุกคน โอ้ เราขึ้นมาเมื่อกี้จำไม่ได้นะทุกคน ขึ้นมาที่ไหนวะ น่าจะเป็นนี่แหละทุกคน นี่เลยนะทุกคน เส้นทาง โอ้โห ไม่มีทางแล้วทุกคน แต่เราเดินมั่วๆไปอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวดูก่อนว่าเมื่อกี้ผมมาทางไหนไม่รู้นะ มาจากข้างบนหรือเปล่า เราก็ดูให้ดีเลยนะทุกคน พลาดขึ้นมาเนี่ย งานเข้าเลยนะ มาจากไหนวะ โอ้ คือมันไม่มีทางเดินนะทุกคน มันลำบากตอนที่ไม่มีทางเดินนั่นแหละ ไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาถึงที่รถแล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เบาแรงแล้วนะครับทุกคนเนี่ย นะ เราก็ต้องกลับลงไปข้างล่างนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ